ใกล้บ่ไปหายน่ะ นี่ดอกโอ้เคือแล้วเนาะ แต่ควายหั่นน่ะเอ๊ะแต่ว่าควายเอ๊ะแต่โอ้มีกี่โต้ควายน่ะหนึ่งสองโอ้ยัดอะเนาะอืมจิเกิดจิเกิดอีกแล้วเนาะตัวนี้เนาะโอ้สามตัวแม่เยอะจิเกิดอยู่เขตนอกนี่เขาเจ้าก็มักเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเนี่ยทุกคนเนาะเป็นอาชีพที่ว่าหลักๆก็ว่าได้เด้ปีหนึ่งนี่เขาเจ้ามีรายรับนี่โอ้ไข่ควายไข่งัวนี่หันดีหลายเติบเลยเน้อทุกคนเน้อแถวนี้เน้อตอนนี้เราก็เดินทางมาบ้านข่าเนาะบ้านข่าเมืองซำเตอแขวงหัวพันบ้านนี้ห่างจากตัวเมืองซำเตอมาโอ้ใกล้เลยสี่สิบปลายลักเนาะสี่สิบห้า สี่สิบหกลักกะเส้นทางกะพอไปมาได้สะดวกสบายอยู่เนาะกะเป็นทางเยี่ยมแฮธรรมดานี่ครับบ้านคาหรือว่าบ้านคานี่ก็คือปลายบ้านเขาเจ้าบ้านคานี่เนาะบ้านคาบ้านคานี่จะมีช่องสวนเฝ้าและสวนเฝ้าลาวลุ่มหรือกับสวนเฝ้ามงเนาะอยู่นั่นเดียวนี่ว่าโอ้บ้านคาจะเพิ่งว่าเฮามาช่วงฤดูนี้ก็เขาเจ้าก็เกี่ยมช่วงนี้ก็ช่วงเป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลปลูกเนาะคือคือเขาไห้เขานาแล้วก็สาลีโอ้เส้นทางนี่โคตรแห้งเลยทั้งโคตรทั้งสั่นเนาะในเสื้อเกียร์ต่ำเนาะเรื่องการการไปการมาเนี่ยก็คอยระมัดระวังเรื่องการขับขี่เนาะโอ้เหือนเขาเจ้างามทุกคนเอ้ยเนาะ
อ่าอันนั้นเป็นมันต้นเขาเนาะเขางามเนาะ
โอ้ทางเดินส่วนมันต้นมะคอโอ้หลาย ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านคาแล้วเนาะบ้านคาโอ้เหือนเขาเจ้างามเลยนี่จะเป็นเหือนแบบทรงลาวงามงามตั้งเป็นแถวบ้านนี้เขาเจ้าก็มีไฟฟ้าซื้อแล้วเนาะว้าเอ็ดอันเลยเอ็ดสมสารว่ะ <laughs> โอ้สมมักสารคักเอ้ยเนาะผู้ผู้เลอเลยเคยเคยกินสมมักสารก็ทางนู้นเนาะก็สินี่ทางล่างล่างเฮือนเจ๊เนี่ยเลยกินน้องจุ๊บบ่ะเอ็นเลยอ๋อ <laughs> โอ้มื้อนี้จะมากินสมนำสาวตาวันสมมักสารส้มมักซ่านอืมน้ำลายออกแล้วเลย <laughs> อืมเซฟหลายเด้อทุกคน
น้ำลายแตก
สมสุดเลยเนาะชาวตะวันเอ้ยยิ้มได้เด้อ <laughs> มือแรงไปขวางแห่ที่บ่มือแรงไปสวนบ่หาป้าบ่
นอยังมีบ่
อ๋อ
อืมนอเฮาบ่อนเฮาไปน่ะ
บ่มีนะอี
บ่มีเนี่ย
เอาเตอร์
อ้าว
เอารถไปเอา
อิดจินน้อย
อ้ายจุ๊บสารโอ้คักแท้ทางเอื้อเกลือเปงหนัวกะปิแล้วอ่ะ
ซื้อก็ซื้อคันเคยซื้อซื้อแล้วกินแล้ว
โอ้หอมแท้ชาวตาวันนี่แต่งสวมหมึกสารสู่มาแล้วกินส้มนำสาวตะวันนี่ก็คือการลิ้นของเล็กๆเนาะเขตชนบทลาว บ้านคาเมืองซำเตอร์แขวงหัวพันเอิ้นเอิ้นเอิ้นอินอันนี้เอิ้นอินอันเหลือลูกนี่นะเฮ้อเออเอิ้นดินอินอันเริ่มอันนี้นะมาเอิ้นมาอินมาหินเอออินเอาดินเบิ่งดินเอาเด้อ
เอา
โอ้คักเนาะ <laughs> บรรยากาศยามแลงอยู่ที่บ้านคา เมืองซำเตอแขวงหัวพันเนาะ บ้านเฮือนเขาเจ้าโอ้ยงามเนาะ งามหลาย งามแท้เฮือนเขาเจ้าเนาะ อ้าเบิ่งผู้สาวนึ่งข้าวนึ่งข้าวว่ะลูก นึ่งข้าวว่ะ แล้วแหละ โอ้แล้วแล้วโอ้น่าฮักเนาะฮู้แต่งกินนึ่งข้าว นึ่งข้าวนึ่งน้ำทาเอ็มทาแม่เนาะ อืม สาวน้อยนึ่งข้าว <laughs> น่าฮักแท้ ก็เลย เบิ่งก่อน อ่าหูนึ่งข้าวแล้วเนาะเฮ็ดเวียกเฮือนทาแม่ว่ะ นึ่งอะเด้อทางอีน่ะ นึ่งมาอึโอ้โห แม่ไปหายไปสวนเนาะ นี่ก็คือวิถีชีวิตของสาวน้อยอยู่ที่บ้านคาอันนี้แหละเนาะ ฮู้เฮ็ดเวียกเฮือนทาแม่เนาะละเกลือได้หมู่น่ะ เกลือแล้วโอ้ เกลือแล้วเนาะ อยู่ทางตีนบ้านเขาเจ้าก็มีห้วยน้ำเด้ เขาไห้เข้าทางเทิงนี่โอ้ยยังยังบ่ทันได้เกี่ยว สาลีก็หลายเนาะ ที่นี่ก็คือบ้านคาเนาะบ้านคาเมืองซำเตอแขวงหัวพัน บ้านนี้ก็จะมีซ่องสวนเผ่านั่นก็คือสวนเผ่ามง เผ่ามงอยู่ทางเทิงเนาะอยู่ทางเทิงฟูน ลงมาทางลุ่มนี่ก็สวนเผ่าลาวลุ่ม มีกี่เฮือนบ้านเฮานี่นะแอ ฮอดสี่สิบป้ายบ่ ตั้งเม็ดอ่ะ ประมาณ สามสี่สิบเนี่ยเนาะประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นบ้านน้อยหนึ่งทุกคนความอุดมสมบูรณ์มีห้วยน้ำ ไหลผ่านทางตีนหวานนี่ป้าวิวนะงามบ่เนาะ ช่วงนี้ก็คือ บันที วันที่สองของเดือนสิบเอ็ดเนาะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้เขาเจ้าก็เอาเขาเอาน้ำเมิดนี่บังมิดเลย ใส่น้ำเป้งเลยนี่โอ้งามเนาะทางนี้ก็มีโรงเรียนนี่โรงเรียนประถมเขาเจ้าเล่นกีฬาเตะกะตออันนี้ควายฟูมน้ำอยู่ทางหลุมโอ้สายทางนี่ก็เป็นทางปูย่างแต่ว่าเป็นช่วงเป็นช่วงแม่นเนาะปูย่างนี่บางบ่อนเขาก็เหยียบแหนทางสั้นเนาะขึ้นทางหัวบ้านเพิ่นบ้านชนเผ่าม้งอันอยู่ทางเทิงโอ้มีต้นมะคอหลายเด้นี่ทางนี้ก็มีเฮือนเขาเจ้าได้บ้านคานี่ว้าเนาะยังอยู่แบบธรรมชาติแท้ๆเลยเนาะย่างมาเบิ่งกับน้องสายน้อยนี่ยังมีกี่เฮือนอยู่ทางนี้นะแอยังมีเจ็ดเฮือนเนาะโอ้เจ็ดเฮือนยังมีเจ็ดเฮือนโอ้เฮือนเขาอ้อย้ายไปปรุงบ้านเออหลังนั้นน่ะอ่าโอ้ยงามเนาะวิวงามได้โอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามนี้เลยเนาะฮันดี <laughs> ทักทายสบายดีเพิ่นว่าฮันดีเออเอาสาลีมาแน่ใกล้บ่สาให้สาลีน่ะ
บ่ใกล้ขึ้นหรอก
คือหรอกโอ้เนาะไอ้น้อยก็มันแท้เด้ไอ้บ่าวน้อยนี่เนาะนี่เบิ่งแม่เขาเจ้าฮู้ช่วยเวียกครอบครัวเลยเขตชนบทนี่มันน่าฮักตาแพงแท้เนาะฮู้เปสาลีมาช่วยพ่อแม่เนาะฮู้ช่วยเวียกเฮือนอ๋อคือได้เฮือนเจ้าน่ะบ่แออ๋อฮู้ฮู้อันฮู้นึ่งเขาเลยว่ะเจ้าน่ะว้าจะไปเบิ่งบ่แอนี่ฮู้ร่างไฟนึ่งเขาทาพ่อทาแม่โอ้มีนาเลยนี่เนาะ
นาเจ้า
อ่าอ่าจิล่างไฟเด้ นึ่งเขาทาพ่อแม่เนาะ โอ้ความดุมันของเด็กน้อยชนบททุกคนเอ้ยน่าฮักตาแพงแท้ตอนนี้บ่าวเสียงก็ย่างมานะกับน้องสายน้อย มาเบิ่งเฮือนเราแล้วว่าอื้อจิ นึ่งเขาทาพ่อแม่อ่านี่ โอ้หูนึ่งเขาเบิ่งแม่หูลังไฟล้างฟืนทาพ่อทาแม่อืมเป็นตาแพงแต่ทาอุนี่ <laughs> นึ่งเขาเป่าไฟเนาะ